มารอบนี้ตรงหน้าของทุกคนก็เป็นดอกไม้เนาะนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับ สาวฝรั่งก็มาย่างเที่ยวย่างส้มครับ ตรงหน้าของทุกคนก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มุมนี้ก็สวยสวยด้านซ้ายมือก็เป็นตึกสูงนะครับเป็นพวกคอนโดพวกโรงแรมพวกออฟฟิศนะครับ พวก ธนาคาร ที ที บี ครับนี่มุมนี้โอ้โหมารอบนี้เป็นดอกดาวเรืองพี่น้องอ๋อเป็นดอกทานตะวันครับ นี่ครับ มารอบนี้เป็นดอกทานตะวัน สวยจริงๆสวยจริงๆครับ โอ้โหนี่ครับ น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับทุกคนนี่ครับเป็นดอกทานตะวันครับ โชคดีจริงๆวันนี้ กำลังเบ่งบานครับ นี่ครับพี่น้องงามบองามบอครับโอ้ยเนาะน่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับกำลังเบ่งบานพอดีครับโอ้โห นี่ครับ เป็นดอกไม้เป็นดอกทานตะวันครับ งามจริงๆ ตอนนี้ก็มีคนมาหาถ่ายรูปครับ นี่ครับพี่น้อง งามเพิงงามเพิงครับนี่ครับ สวยจริงๆดอกทานตะวันนะครับ สงสัย เอฟ ซี คงอยากรู้นะว่าตรงนี้คือที่ใด นี่บ่าวฝรั่งเพิ่นก็มาแล่นมาจ็อกกิ้งครับ ตรงนี้ก็คือสวนจตุจักรนะครับ ตรงนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับทุกคนขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้โบนัส จะขอพาทุกคนมา เปลี่ยนบรรยากาศเด้อมาเที่ยวชมสวนสวยครับนี่ เป็นดอกทานตะวันก็น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห ทุกคนครับ งามงามก็มีตัวผึ้งด้วยเนาะ มาตอมดอกทานตะวันนะครับนี่ครับ โอ้ยอยากให้ทุกคนมาเห็นจริงๆ กำลังบานได้ที่เนาะ โอ้ สวยจริงๆสวยจริงๆ เราก็มาเจอโดยบังเอิญนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจมาทำคอนเทนต์ที่นี่นะครับ ก็ตั้งใจจะมาชมสวนสวยแต่ก็มาเจอดอกไม้โดยบังเอิญครับ โอ้โห ด้านพูนตรงไปก็ไปทางห้าแยกลาดพร้าวครับทุกคนนี่ครับงามงามครับ โอ้โหเมืองไทย ไปตรงไหนก็สวยงามครับ ตรงนี้ก็อีกแห่งหนึ่งนะครับ นี่ รถ บี ที เอส สองขบวนสวนทางกันครับ เดี๋ยวเราชมมุมนี้ก่อน ชมมุมนี้นานๆแล้วค่อยเดิน ต่อไปนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับโอ้ยน้องพี่น้อง น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับก็ต้องขอเชิญเด้อขอเชิญทุกคนครับ ขอให้มาถ่ายรูปกับดอกทานตะวันนะครับนี่ครับ สวยจริงๆนี่ครับ โอ้โหทริปนี้คุ้มค่าที่มาคลิปนี้คุ้มค่าที่มามากครับ นี่ครับ กำลังเบ่งบานพอดีครับ ด้านตรงหน้าก็เป็นนักท่องเที่ยวมาถ่ายทำคลิปมาถ่ายทำคอนเทนต์ครับ สวยจริงๆ ส่วนนี้ก็สร้างขึ้นในราวๆปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เปิดโตอย่างเป็นทางการเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะน่าจะเปิดตัวในวันที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นที่ลุ่มเป็นที่ลุ่มแล้วก็นำขยะมาถมครับแล้วก็เป็นสวนสวยนะครับ โอ้โหดอกทานตะวัน น่ามาเที่ยวน่ามาถ่ายรูปสุดๆครับทุกคนนะครับ โอ้ยเนาะ งามงามงามครับปะบัดนี้เฮา เดินต่อไปครับเดินต่อไป เดินเที่ยวชมสวนสวยกันนะครับ เราจะไป มุมไหนดี เอาเป็นว่าเรามามุมด้านนอกกันดีกว่าเนาะแล้วเดิน รอบนอกไปถึงเอ่อ บี ที เอส หมอชิดนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าเป็นประตูทางเข้า เพิ่นก็เปิดตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับตรงนี้ ปิดน่าจะสี่ทุ่มเนาะ ก็เหมาะแก่การมาจ็อกกิ้งในช่วงเช้าๆหรือว่าช่วง เลิกงานในช่วงค่ำนะครับพี่น้อง การไปกันมากกันง่ายครับอยู่ใกล้ บี ที เอส หมอชิดนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นคลองน้ำครับ ก็มีต้นไม้เนาะร่มรื่นครับ บางคนก็มาจ็อกกิ้งบางคนก็มา ย่างบางคนก็มานั่งพักผ่อนมาอ่านหนังสือ มาทำคอนเทนต์นะครับอย่างเช่นบ่าวนัดนี่ครับ สาวฝรั่งบ่าวฝรั่งก็มาครับ เอามาเที่ยวตรงนี้ก็มีความปลอดภัยครับไม่ต้องกลัวอันตรายตรงนี้ ความกว้างก็น่าจะราวๆ โอ้น่าจะหลายร้อยไร่เนาะ ด้านพูนเป็นเนินดินก็จะมีนาฬิกา ตรงหน้าของทุกคนนะครับขวามือครับ นี่มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับ ฉากหลังก็จะเป็นตึกสูงเดี๋ยวเรามาชมกัน มุมนี้ขอนำเสนอถ้าใครจะมาตามรอยมุมนี้ รับรองว่าสวยงามอย่างแน่นอน อดใจรอแป๊บอดใจรอแป๊บนะครับทุกคน โอ้โห มุมนี้ สวยจริงๆสวยจริงๆนึกว่าคุณพี่จะมาบอกห้ามถ่ายคลิป <laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่าห้ามถ่ายคลิป โอ้โห เมื่อเห็นแล้วก็มืดคำสิวะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มุมนี้ถ้าใครมาตามรอยขอเชิญจริงๆนะครับนี่ครับ โอ้โห เราถอยออกไปไกลๆก่อนถอยออกไปไกลๆแล้ว ถ่ายมามุมนี้ใหม่นะครับ เห็นคุณพี่ใส่ชุดสีเขียวๆแล้วเสียว นึกว่าจะห้ามถ่ายคลิป ห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ทุกคนนี่ครับ มุมนี้ครับโอ้โหมุมนี้สวยจริงๆครับนี่ครับ ขอลองปรับเป็นมุมกว้างเนาะ นี่โอ้โห ว้าวจริงๆครับทุกคนครับ งามงามครับนี่ครับ ขอเชิญขอเชิญขอเชิญทุกคนมาเที่ยวมาชมมาถ่ายรูปนะครับ โอเคเนาะจากนี้ไปขอปรับเป็นมุมกว้างนะครับจะได้เห็น มุมกว้างหลากหลายเนาะ บอกนัดเห็นคุณพี่รปภใส่ชุดสีเขียวแล้วเสียว <laughs> เพราะว่าถ้ามาห้ามถ่ายคลิปก็จะเสียอารมณ์เนาะเหมือนกับที่ไปถ่ายคลิปอยู่ที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ ก็เป็นสวนสาธารณะครับแต่ก็ห้ามถ่ายคลิป ป้ายบอกก็ไม่มีเนาะก็มีแต่ป้ายบอกว่า no smoking นะครับ ถ้ามีป้ายห้ามถ่ายคลิป ก็คงจะไม่ถ่ายนะครับ นี่ครับสวยสวย นี่ตรงหน้าของทุกคนก็จะเป็นตึก บี ที เอส นะครับ แล้วก็คอนโดเดอะไลน์ครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป มุมนี้กันมุมสวยๆกันนะครับด้านซ้ายมือนะครับ เห็นว่าอยู่ด้านเทิงชั้นเซฟเนาะก็จะมี สวนลอยฟ้านะครับ แต่บอนัสก็ยังไม่เคยขึ้นไปครับ ที่ สวนลอยฟ้าของตึก บี ที เอส นะครับ การขึ้นก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าเป็น ตึกออฟฟิศเนาะ ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเราจะขึ้นไปถ่ายรูปถ่ายคลิปก็ต้องไปลงทะเบียนครับ คล้ายตึกแฝดครับ เหมาะแก่การมาหยาง ออกกำลังกายครับพี่น้อง แต่ก่อนมองนี้เมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนาะ ก็เต็มไปด้วยพี่น้องคนลาวพี่น้องคนอีสานภาคเหนือครับ ก่อนที่จะกลับบ้านก็ต้องมา นั่งรอรถอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับเพราะว่า ตรงข้ามก็จะเป็นบขสหมอชิตเก่านะครับ ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่หมอชิตสองแถว กำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงหน้าแล้วค่อยแพนกล้องมาทางด้านซ้ายเนาะรับรองว่าทุกคนจะว้าวอย่างแน่นอนครับ นี่บ่าวฝรั่งเปิดกันมาครับมากับแฟน ลมจะเข้าไมค์หรือเปล่าเนาะตอนนี้ <laughs> เพราะว่าลมแรงครับลมหน้าหนาว นี่ทุกคน แท่นแท่นแท้อยากให้ทุกคนเห็นมุมด้านหลังนี้จริงๆ แต่อดใจรอแป๊บ <laughs> อดใจรอแป๊บ เดี๋ยวแผนกล้องให้ชม ตรงหน้านี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับนี่ครับ เป็นพวกต้นข่อยต้นไม้ครับ นี่ครับทุกคน แทนแทนแท้ มุมนี้ต้องมาให้ได้นะครับทุกคนนี่ครับโอ้โหนี่ ว้าว มุมนี้สวยจริงๆครับ ตึกตรงหน้าของทุกคนก็คือ บี ที เอส นะครับตึก บี ที เอส ขวามือก็เป็นคอนโด เดอะไลน์ครับโอ้โหมุมนี้ สวยจริงๆน่ามาถ่ายรูปสุดๆครับทุกคนนี่ครับ ซ้ายมือก็เป็น เอส โอ เอ ซี ครับ โอ้โหมุมนี้ ว้าวจริงๆครับ มีการร้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามกว่าๆครับ นี่ สวนจตุจักร จตุจักรพาร์คครับ มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปเส้นกันนี่ครับ สวนจตุจักร จตุจักรพาร์ค แต่มุมนี้ว้าวสุดๆมุมนี้ โอ้โห เมืองไทย สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรีสมคำล่ำลือเนาะ เป็นประเทศที่สวยงามที่สุดนะครับ นี้แค่จุดเดียวนี้แค่จุดเดียวของกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้ารวมตั้งแต่เชียงรายถึง ปากใต้ ไปแถวอีสาน ตะวันออกจะสวยงามแค่ไหนเนาะ ก็สมแล้วครับที่ฝรั่งต่างชาติยกให้เมืองไทยเป็นประเทศที่สวยงามที่สุดของเอเชียนะครับ ทุกอย่างเนาะถ้ามีการประกวดถ้ามีการสำรวจเนาะ top สิบ นี้ต้องมีเมืองไทยในนั้นนะครับ top สิบ ถ้าไม่หนึ่งก็สองไม่สองก็หนึ่งเมืองไทยครับ top สิบ อย่างแน่นอนนะครับ คนไทยก็จิตเจอดีครับน้ำใจไมตรีของคนไทยนี้ ขึ้นชื่อลือชานะครับ น้ำใจไมตรีของคนไทยนี้ขึ้นชื่อลือชานะครับ บอนัสก็ พูดเสมอเนาะ พวกตึกสูงใหญ่โต ชาติใดก็สร้างได้นะครับถ้ามีเงินมีทองครับแต่ สร้างน้ำใจไมตรีแบบคนไทยนี้ สร้างไม่ได้ครับ นี่เดี๋ยวเราแผนกล้องไปทางด้านหลังก่อนแผ่นแท่นแท้ โอ้โหทุกคนครับ มุมนี้ก็สวยงามครับนี่โอ้โห ว้าวจริงๆว้าวจริงๆครับนี่ครับ อือหือ อยากให้ทุกคนมาเห็นมากครับ คนถ่ายคลิปก็ ตะลึง มาบ่อยก็ยังตะลึงครับ ด้านหน้าทางเข้าตรง บี ที เอส จะมีดอกทานตะวันหรือเปล่าเนาะ ก็น่าจะมีเนาะก็น่าจะมี นี่ด้าน ขวามือก็เป็นสาวฝรั่งนะครับ อ๋อเป็นสาวไทยครับ หรือว่าสาวหมวยปะครับ นี่มาถ่ายรูป นี่บ่าวฝรั่งก็มาย่างพักผ่อนนะครับทุกคน ปลอดภัยอย่างแน่นอนปลอดภัย เดี๋ยวเราไปถึงตรงทางเข้าเนาะ ตรงทางเข้า ติดกับ เอ็ม อาร์ ที และก็ บี ที เอส นะครับ ในช่วงค่ำๆเพิ่นก็มาจ็อกกิ้งครับ นี่ครับบ่าวฝรั่งก็มานั่งชมวิวครับด้าน ตรงหน้าของทุกคนนะครับ มานั่งมานอนครับ นี่ โรแมนติกสุดๆนะครับนี่ เป็นบาร์ฝรั่งครับเป็นมากับแฟน ด้านพูนจะเป็นสะพานก็จะเป็นไฮไลท์เช่นกัน ตรงหน้าเป็นสะพานเป็นไฮไลท์เช่นกัน เราไปเที่ยวไปชมกันเนาะ เรามาตรงนี้ก็มาได้หลายแบบนะครับมาด้วย บี ที เอส มาที่หมอชิด ถ้ามาด้วย เอ็ม อาร์ ที ก็มาที่สวนจตุจักรนะครับ ถ้า เอ็ม อาร์ ที ก็เป็นทางออกสองเนาะ ถ้า บี ที เอส ก็น่าจะทางออกหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไป เที่ยวชมบนสะพานกันก่อนแล้วค่อยไปเกาลา ตรงทางออก นี่มีน้องบัณฑิตมาถ่ายรูปกับชุดคุยนะครับนี่ครับ ด้านขวามือครับ โอ้ ด้านหน้าทางเข้าปูนคนก็หลายครับ ด้านหน้าทางเข้าคนเยอะครับ เห็นแวบๆเห็นแวบๆเป็นดอกทานตะวันนะครับเห็นแวบๆ เดี๋ยวเราขอเลี้ยว ด้าน ขวามือก่อน เดี๋ยวเราขอเลี้ยวด้านขวามือก่อนเนาะ นี่ทุกคนนะครับงามงามครับ โอ้โหนี่ครับมุมนี้ก็น่ามา ถ่ายรูปนะครับทุกคนนี่ครับ มุมนี้น่ามาถ่ายรูปสุดๆนะครับ นี่เป็นสะพานนะครับ ตอนนี้มีคุณพี่ตำรวจมาอะไรเอ่ย เจอตำรวจเราก็ไม่ขึ้นไป <laughs> ถ้าเจอตำรวจเราก็ไม่ขึ้นไป <laughs> ก็เป็นสะพานออกสีชมพูชมพูนะครับทุกคนครับ เป็นหนองน้ำครับปะเราไปด้านนี้กันดีกว่าเพราะว่าเจอตำรวจ <laughs> เดี๋ยวไปขอเกาลากันตรงดอกไม้ ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าก็มีดอกทานตะวันเช่นกันนะครับ เอ๊ะ ลมแรงลมแรงจะเข้าไมค์หรือเปล่าเนาะถ้า ลมเข้าไมค์ ก็ต้องขอโทษเด้อถ้าเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักนะครับ <laughs> นี่ตอนนี้คนก็กำลังมาหาถ่ายรูปนะครับ กับดอกทานตะวันนะครับ โอ้โห สวยจริงๆแต่บ่าวนัทไม่ได้มองมือถือนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ มองแต่ตรงหน้า ภาพไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้ นี่ ซ้ายมือก็เป็นบาร์ฝรั่งครับ มานั่งพักผ่อน นี่ครับเป็น เอ็ม อาร์ ที ครับ ซ้ายมือ มีต้นปาล์มเนาะ โอ้โหตรงนี้ก็เป็นดอกไม้นะครับทุกคนปะ เรามาชมกันมาชมกันแล้วค่อยกล่าวลากัน วันนี้อากาศดี หน้าหนาว มีแดดแต่ไม่ค่อยร้อนนะครับมีแดดแต่ไม่ค่อยร้อน โอ้โหสวยจริงๆดอกทานตะวัน Sunflower เนาะ sunflower ดอกทานตะวัน คงใช่เนาะ sunflower นี่บ่าวฝรั่งก็มาครับโอ้โหทุกคนครับ สวยสวยครับนี่ อยากให้ทุกคนมาเห็นจริงๆนะครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง งามงามครับโอ้โหนี่ครับ เป็นดอกทานตะวันนะครับ สวยจริงๆโอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆ อือหือ โอ้โหวันนี้คนมาเที่ยวเยอะจริงๆทั้งฝรั่งทั้งคนไทยครับ มาถ่ายรูปกับดอกทานตะวันอยู่ที่ สวนจตุจักรนะครับโอ้โห ทุกคนนี่ครับ งามงามครับนี่ครับ น่ามาเที่ยวสุดๆน่ามาเที่ยวสุดๆนะครับ กำลังบานพอดีครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับพี่น้องเป็นดอกสีเหลืองครับ งามจริงๆงามจริงๆ เป็นผู้บ่าวเป็นผู้สาว <laughs> นี่ครับ <laughs> น่ามาเที่ยวสุดๆน่ามาเที่ยวสุดๆครับทุกคนนี่ครับ นี่เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปนะครับ ก็ขอเชิญเด้อขอเชิญนะครับขอเชิญถ้าใครว่างก็ขอเชิญให้มาถ่ายรูปครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ต่อไปต้องขอตัวนะครับขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ช่วยฝากไลค์ฝากแชร์ให้บนัสด้วยเด้อ สบายดีเด้อ
หมดแล้วเหรอ
สวัสดีนะครับโอ้โหสวยจริงๆนี่ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับ บ๊ายบาย